ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเนาะค่ะเนาะอีกบ่กี่มื้อก็เป็นปีใหม่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่สำคัญ มื้อนี้สิบเก้าเป็นมื้อหวยลาวพัฒนาออก เราต้องหาเงินเล่นปีใหม่หาเงินไปปีใหม่ นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอา หลายท่านหลายคนว่าบ่ทันเห็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเจนางแต่ที่จริงเอ็ดแอดลงไปแล้วคู่กับฮานอยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมลงไปคู่กับฮานอยบ่เป็นหยังแต่แอดลงให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดลงให้ใหม่คลิปนี้สิเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของพ่อพรมกับของเจนางแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรมกับของเจนางนะคะตัวเลขแนวทางหลังจากที่วันที่สิบเจ็ดนะคะ ออกไปที่ห้าเจ็ดสามศูนย์เก้าเก้า เก้าเก้าเป็นเลขบ้านเจนาง สามศูนย์ เป็นเลขอายุ หลานเสียชีวิตอุบัติเหตุ แอดก็เลยได้บนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นอีหยังที่แบบโชคดีอีกเอ่อสูตรหนึ่ง ก็ตรงกันคือสามศูนย์ก็เลยเป็นโชคดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเอ่อพ่อพรม เที่ยวที่แล้วหลุด เว้ากันอยู่ได้กับเราว่า เอ่อมันชนกันที่สามมันชนสามมันสิมาสามหยังว่าซั่นเนาะว่า เราเพิ่นบ่มักสามศูนย์ คันเลขมีศูนย์นี่เราสิบ่มักเลยพ่อพรม ก็เลยเป็นสามสี่เป็นสามอย่างอื่นสามสี่สามห้าไปสามสี่สามห้าสามเจ็ด เพิ่นออกออกสามศูนย์โอ้เสียดายอยู่ เที่ยวนี้พ่อพรมบอกว่าเลขมันชนแปดนะพี่น้องเด้อ เที่ยวนี้พ่อพรมว่าเลขชนแปด ชนแปดก็มีบ่กี่โตของพ่อพรมนี่ แปดเก้าแปดสองแปดศูนย์แปดสามมีแค่นี้ นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเอามึงไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ มึงไปพร้อมๆกันว่าตัวเลขแนวทางวันที่สิบเก้าธันวาคมพ่อพรมให้ตัวใด ตัวเลขแนวทางพ่อบอกว่าวิ่งรูดที่เก้ากับสาม เก้ากับสามตัวใดสิมา พ่อจับคู่ให้สิบสองชุดแต่ว่าเน้นที่เน้นแปดชุดเอ้ยเน้นหกชุดนะคะ มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามหก สองแปดศูนย์แปดสามแปดสามเจ็ด พ่อกันเน้นในสุดๆคือกันก็คือ เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปด สามแปดนะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อพรมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอเลย ตัวเลขแนวทางก็จะมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดของพ่อพรมเนาะไปเมืองชุดของเจนางดูบาดนี่ อ้าวแอนแอนแอนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นชุดตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ เอ่องวดนี้วิ่งรูดที่แปดกับเก้า ให้หกชุดแขนแขน มีแปดแปดแปดเก้าอ้าวแปดเก้าเก้าแปดมีชนล่ะค่ะนี่ ชนนะคะ แปดเก้าเก้าแปดมีชนแล้ว ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง แปดสองอ่ะแปดสองกับชนคือกัน แปดห้า เหมือนมีชนอยู่สองตัว แปดเก้ากับแปดสองนะคะชน ชุดสามตัวแอดก็ให้ไปเพราะว่าแอดมักเลขสามตัว มักแท้เลขสามตัว เคยถือเลขสามตัวอยู่โอ้ยมันหลายดีใจอยู่เบิดคืน ได้หลายเติบด้วยค่ะท่านผู้ชมตอนนั้นโอ้ยเลขสามตัวนี่ใฝ่ฝันที่สุดเลย จนว่าแอด เอ่อแอดพยายามเฮ็ดเลขสามตัว มันก็สิมีอยู่ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งสิเข้าดอกจักสามสามสองสามเทื่อประมาณสามเทื่อให้ได้เอา สิประมาณนั้น นอกจากนั้นก็สิซุยหน้าซุยหลังแต่ว่าสองตัวนี่เข้าดูอยู่ เอามึงเป็นนำกันกับท่านผู้ชมค่ะเก้าแปดเก้าสิบ่หามบ่เที่ยวนี้ ท่านผู้ชมว่าบ่สิบ่หามบ่ถ้าหามก็คือเก้าแปดเก้า ถ้าสิเป๋าหน้าคือเที่ยวก่อนก็คือเก้าแปดแปด จับสี่ตัวให้เลยโอ้คือแต้มแก่แท้ซั่น เฮ็ดเป็นซั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะคนมักสามตัวสี่ตัวเนาะ ศูนย์เก้าแปดเก้าเอาบาทนี้จัดไปเลย แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวชนแนวทางชนกันอยู่สองชุดคือ แปดเก้าเก้าแปดกับแปดสองสองแปด แคปหน้าจอแล้วจัดตามเลยนะคะ ตัวเลขแนวทาง เออแอดว่าสิประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ จัดไปเลยเด้อติดแปดแท้ ของพ่อพรมเก้ากับสามของแอดมาแปดกับเก้าเอาจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนตอนบ่ายตอนแลงถ้ามีเด็ดเด็ดดังๆเดี๋ยวเสียลง เอ่อในไลน์กลุ่มไลน์ วี ไอ พี อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะส่วนมากแอดสิลงไลน์กลุ่มทุกกลุ่มนั่นล่ะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคบ่แม่นหยังเดะ จุดประสงค์หลักคือกันเฮามาในจุดนี้แล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง YouTube เจ๊นาง เบิ่งแต่ละสำนักก็เพื่อว่าอยากมีโชค เจ๊นางหาตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมก็อยากมีโชค อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคพร้อมคือกัน เพราะฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดแอดก็หามาให้มาฝากท่านผู้ชมคือเก่าตัวเลขเด็ดๆแม่นๆ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วแบบมันตัดเลขจ้อ ตัดเลขจ้อ ตัดตัดตัดมาบัดเลขไปสามศูนย์บัดไปเลขอ่าอีกสูตรหนึ่ง แล้วก็ตรงกับอายุหลาน ตรงกับไอติมพร้อม เป็นอิหยังที่แบบโอ้ยเข้าท่าเลย ก็เลยได้จุบเจือนะคะ เอางวดนี้พี่น้องเฮาก็สิมีโชคนำแอดเจ๊นางคือเก่านั่นล่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมแชร์ไปนะคะ เพิ่มการมองเห็นในแอดแน่ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าสิให้กำลังใจเจ๊นาง ให้กำลังใจเอ่อเซียนต่างๆทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจเบิดนะคะ ผู้ลางคนก็เลี้ยงกาแฟเจ๊นางนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่มีน้ำใจ ขอให้กุศลผลบุญนั้นจงกลับคืนหาท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมมีโชคตลอดทุกทุกครั้งที่มีการเสี่ยงโชคนะคะ สำหรับลาวพัฒนาก็ขอให้ถูกทุกจันทร์พุธศุกร์ เอาท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ